สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะสำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดราศีมีน ประจำปี 2567 หรือปี 2024 ดวงนะคะโดยรวมนะการงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดราศีมีนต้องมองว่าปี 2567 เนี่ยเป็นปีที่ต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความนะคะเพราะไพ่ขึ้นมาเตือนนะคะฉะนั้นต้องระวังนะคะในช่วงปีนี้ให้มากเอกสารสัญญานะคะหรือว่าเรื่องของการค้ำประกันต่างๆนี้ต้องระมัดระวังรวมถึงนะคะเป็นปีที่ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใครเด็ดขาดในช่วงปีนี้นะคะเป็นปีที่มีการเคลื่อนไหวแหละนะคะเพราะไพ่อัศวินเนี่ยเข้ามาเคลื่อนไหวแต่เป็นการเคลื่อนไหวที่เหมือนกับยังมีปัญหาให้เราต้องแบบว่าอึดอัดใจเกิดขึ้นคือยังเป็นปีที่เหนื่อยนะคะแล้วก็เป็นปีที่ยังมีความลำบากให้คนที่เกิดราศีมีนยังเคลื่อนไหวยากถ้ามีไพ่การเดินทางปรากฏขึ้นแล้วมันมีไพ่ที่ดีเข้ามาเลยมันเคลื่อนไหวง่ายแต่พอมันมีอิทธิพลของไพ่ความทุกข์ความทรมานเข้ามาปุ๊บมันเคลื่อนไหวยากนะคะเพราะว่าการเคลื่อนไหวอะไรก็ตามในช่วงปีนี้เป็นปีที่นะคะต้องเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังนะคะแล้วก็ไม่ใช่แต่เรื่องของการทำงานอย่างเดียวเรื่องของความรู้สึกเรื่องของมิตรภาพหรือความสัมพันธ์น่ะกับบุคคลรอบข้างนะคะมันก็อาจจะเข้ามากระทบได้ง่ายสำหรับคนที่เกิดราศีมีนด้วยนะฉะนั้นสิ่งนี้ให้ไประวังละกันนะคะรวมถึงนะคะปีนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ที่ดีปรากฏขึ้นเห็นไพ่ขุมทรัพย์นะฉะนั้นถือว่าเป็นปีที่จะยังมีโชคกับเรื่องของการเงินอยู่อาการถูกรางวัลนะคะหรือว่าในเรื่องของนะคะทรัพย์นะเรื่องของมรดกนะอาจจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะถือว่าในเรื่องของนะคะรายได้การเงินต่างๆนะหรือว่าทรัพย์ก้อนโตนี่ยังเข้ามาอยู่นะคะในเรื่องของการซื้อรถนะคะหรือการขายรถนะต้องระวังมันจะมีปัญหาเรื่องรถเรื่องยานพาหนะนะคะให้แบบปวดเศียรเวียนเกล้าอ่ะในช่วงปีนี้นะคะแล้วก็บางคนนี่ก็ซ่อมรถบ่อยจังเลยเปลี่ยนอะไหล่รถแต่งรถเปลี่ยนสีรถนะคะเปลี่ยนทะเบียนรถทั้งปีเลยนะมันเป็นอะไรที่แบบปัญหาตรงส่วนนี้มันเข้ามานะคะทั้งปีตลอดเวลาด้วยนะฉะนั้นเราก็ต้องไปแบบควบคุมอย่าให้มันแบบมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ เราควบคุมได้อยู่แล้วแหละ ในกรณีที่เราจะซื้อเอกสารมันต้องพร้อมเอกสารมันต้องครบนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะต้องมองว่านะคะปีนี้นะมีอิทธิพลของไพ่5ถ้วยนะมันเป็นไพ่ความทุกข์เพราะรักนะแต่มันก็มีไพ่6ถ้วยแหละนะการกลับมานะคะของคนเก่าๆเรื่องราวในเรื่องของความรักนะคะหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นะอาจจะกลับมานะคะเคลื่อนไหวนะอีกครั้งหนึ่งในช่วงปีนี้นะคะแต่มันก็เคลื่อนไหวไปสู่ตำแหน่งของไพ่นะคะความว้าวุ่นใจนะซึ่งทำให้คนโสดนี่นะคะไม่รู้จะเป็นแฟนหรือเป็นเพื่อนดีนะจะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะอาจจะเป็นปีที่เราแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนสำหรับคนโสดนะคะแล้วค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆมันจะส่งผลดีมากกว่าอย่าไปพึ่งรีบตัดสินความสัมพันธ์ในช่วงปีนี้คือบางคนรู้สึกแบบไม่ถูกใจนะจะตัดความสัมพันธ์เลย ไม่ได้นะ เพราะคนที่เข้ามายังเป็นคนที่ดีอยู่นะคะฉะนั้นนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะคะ ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพูดคุย แต่จะเป็นการพัฒนากันแบบเป็นเพื่อนกัน แล้วค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามันก็จะมีปัญหาความไม่สบายใจกันในช่วงปีนี้ เรื่องของความแบบ คับข้องใจอะนะคะ คือบางคู่นี่ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ เพราะว่าคู่ครองรักไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลนะคะ คือมันมีปัญหาเรื่องของระยะทางอยู่แล้วอะนะ อาจจะเป็นปีที่เราต้องปรับกันให้มากหน่อย แต่ถามว่าถ้ามีปัญหามาก่อนหน้านี้แล้วนะ ในปี 2566 เนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของความรัก ปี 67 นี่ความรักจะดีขึ้นไหม ความรักก็จะดีขึ้น แต่มันไปจบลงที่ไพ่8ดาบ หมายความว่าก็เป็นปีที่แบบต้องลดน่ะ ลดความขี้บ่นลงอะนะ แบบขี้ระแวงสงสัย คือบางคนนี่ระแวงมากเลยนะ ระแวงจนอยู่ไม่สุขเลยนะ ฉะนั้นไอ้เรื่องของความระแวงสงสัยในช่วงปีนี้ คนที่มีคู่ต้องไปลดลงนิดนึงนะคะ อย่าไป จู้จี้จุกจิกมากกับเรื่องของความสัมพันธ์ พยายามทำให้เรื่องของความรักเป็นความห่วงใยกัน take care ดูแลกัน ใช้ช่วงเวลาให้มีคุณค่าในช่วงปีนี้นะคะ ก็มองว่ายังเป็นคู่ที่รักกันอยู่นะคะ แต่มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของแบบการเดินทางบ้างระยะทางเรื่องรถเรื่องยานพาหนะเรื่องบ้านนะ เข้ามากระทบกระทั่งกันบ้างนี่ให้ไปปรับแล้วกันนะ สุขภาพร่างกายนะคะ ในช่วงปีนี้นะคะ มองว่าต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะกันนะ คือบางคนเนี่ยเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะนี้อย่าประมาท แล้วก็เรื่องของการเดินนะคะ ก็ระมัดระวังอย่าเดินสะดุดหกล้มอ่ะนะ รวมถึงปัญหาเรื่องของลำไส้ โรคเครียด โรคไมเกรนนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโครงสร้างกระดูกนะ อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อแหละ ปวดเหงือก ปวดฟัน ช่องท้องกระเพาะอาหารนะ อาจจะเข้ามาในช่วงปีนี้นะคะ ฉะนั้นยังต้องดูแลสุขภาพนะคะ ให้มากหน่อยนะคะ แต่ถ้ามองเรื่องงานนะ ไพ่เขาบอกว่าเป็นปีที่เราต้องเคลื่อนไหวกับเรื่องงานให้มากนะคะ มีความคิดไอเดียอะไรหรือความคิดจะเริ่มต้นหรือไปเรียนรู้งานหรือเรียนรู้การลงทุนอะไรเนี่ย ก็ทำให้มันเกิดความหลากหลาย ช่องทางด้านออนไลน์นะคะ ก็ต้องมีด้วย การเงินเนี่ยมันเห็นไพ่ขุมทรัพย์อยู่ ฉะนั้นถือว่าเป็นปีที่เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้นะ แต่ดวงห้ามค้ำประกันนะ ปีนี้เราก็ไประวัง เรื่องของความรักคนโสดก็ไม่ต้องรีบร้อนเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ จากที่มีความระแวงสงสัยจนหลอนน่ะ ก็เปลี่ยนมาเป็นความรักที่มีความ take care กัน ห่วงใยกันนะคะ มันจะเป็นเรื่องของความรักนะคะ ที่มีความสุขมากขึ้น สุขภาพร่างกายเราก็ต้องไประวังนะคะ แล้วก็อย่างที่เตือนไปแหละ เรื่องกฎหมาย เรื่องคดีความ แล้วก็ตำแหน่งของตัวบ้าน ในช่วงปี 67 อาจจะมีปัญหาให้เราต้องแบบเดินเรื่องเอกสารบ้าง เราก็ต้องทำให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับนะคะคนที่เกิดนะคะราศีมีนนะมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีอิทธิพลของไพ่ความเป็นผู้นำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่ความรักเรื่องมิตรภาพนะคะ การช่วยเหลือเข้ามาในช่วงปีนี้อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่คนที่เกิดราศีมีนเป็นปีที่ต้องเปิดใจ นะคะแล้วก็เปิดในเรื่องของความรู้สึกต้องเป็นคนที่กล้าด้วยคือบางคนเนี่ยเป็นปีที่มีโอกาสที่เราจะมีเรื่องของการเดินทางไปทำงานต่างประเทศหรือได้รับโครงการใหญ่ๆมาแต่ห่วงเยอะ คำว่ามีห่วงเยอะเนี่ยมันทำให้เราแบบไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวอะไรได้นะฉะนั้นอย่าไปห่วงมากนะต้องมองกับเรื่องของผลงานหรือผลตอบรับนะคะหรือว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเรื่องของการเดินธุรกิจน่ะมันจะทำให้ปีนี้เป็นปีที่สดใสเช่นเดียวกันค่ะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วกดกระดิ่งไว้นะคะอาจารย์จะอยู่นะคะกับพวกคุณไปเรื่อยๆแหละนะคะแล้วก็จะนำในเรื่องของความรู้การดูดวงนะคะมาให้นะคะ สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่คนที่เกิดราศีมีนกังวลใจขอให้เป็นปีนะคะที่เรามองเห็นปัญหาแล้วแก้ไขมันได้สำเร็จ สิ่งไหนที่มันสิ่งที่มันเป็นปมในใจขอให้เราแก้ปมนั้นได้นะสำเร็จเช่นเดียวกันการทำงานนะคะขอให้ประสบความสำเร็จตั้งแต่เริ่มต้นเลยแล้วก็มีความก้าวหน้าต่อยอดธุรกิจไปได้การเงินขอให้นะคะรายได้การเงินเติบโตนะคะมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงปีนี้แล้วมีอิสระกับเรื่องของการใช้จ่ายหรือการลงทุน ก็ขอให้มีความสุขนะในปี 2567 นี้หรือปี 2024 นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะมากๆนะคะวันนี้ก็สวัสดีนะคะ